วันนี้โยมก็มาเลี้ยงอีกโยมประหลัด โยมประหลัด พิทยา ก็มีศรัทธา พิทยาเนี่ยท่านมีศรัทธา มาทำบุญทุกปีมาทุกปี แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีมาอีกเยอะนะเนี่ย โยมจากกรุงเทพมาหมดอ่ะ จากกรุงเทพมา เป็นหลวงพ่อใหญ่มาพระครูประกาศสมาธิคุณ ธรรมดาหลวงพ่อต้องจะมาอยู่กับเราทุกวันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแล้ว พอหลวงพ่อมาหลวงพ่อนั่งเฉยอยู่นี่ นั่งเงียบสงบเลยเนี่ย เพราะท่านเป็นพระปฏิบัติ เดี๋ยวท่านก็มาแล้ว พอหลวงพ่อใหญ่มาเราจะมีกำลังใจขึ้น กำลังใจขนาดหลวงพ่อใหญ่ยังมานั่งจ้องอยู่เนี่ย นั่งตรงนี้ประจำ นั่งอยู่ตรงนี้ จะไม่ไปไหนอ่ะ นั่ง นั่งเวลาเราปฏิบัติเปิดหลวงพ่อก็นั่งอยู่เนี่ย ก็นั่งเป็นเพื่อนแล้วพูดตลก หลวงพ่อใหญ่พูดตลกยังฟังโอ้โหนิทานอะไรนักวะเนาะผมจดไว้ลืมหมดแล้ว พ่อใหญ่มีนิทานอะไรเล่าให้ฟัง ตลกตลก มีเรื่องอะไรต่ออะไร แล้วไอ้ พระองค์นั้นก็ตด นั่งสมาธิตดปูด ตดปูด หลวงพ่อใหญ่บอกว่าถ้าใครแกล้งตดขอให้ ตูดเน่าตั้งแต่วันนั้นตดไม่มีอะไรเงียบกิ๊บ เงียบไม่มีใครตดเลยทีนี้ มันแกล้งไงแกล้งทำ เพื่อนตลกเล่นมัน นั้น เราก็ได้มีกำลังใจ นี่พวก <laughs> หมานี่มันก็หมานี่มันก็เป็นพวกเรานะเมื่อก่อนนี่นะทำไม่ดี แสดงมันเคยนั่นมาเนี่ยนะ เคยคุ้นเคยอยู่กับวัดต้องมาอยู่วัด บางทีเป็นไก่แจ้บ้าง ป้อเวลาผู้หญิงมาเนี่ย ป้อไปป้อมาเกิดเป็นไก่แจ้ เนี่ย พระที่วัดแกอุ้มไก่ เข้าโบสถ์ด้วยนะ แล้วก็บอกว่าไก่มันไหว้พระมา มันนอนเงียบเลยเข้าไปในโบสถ์ อุ้มไปผู้หญิงมาไม่ได้มันลิกมันจิกเลยนะ พอผู้หญิงมาวัดมันไล่จิกเลือดออกเลยนะ แต่ผู้ใหญ่ไม่ทำ แต่ผู้หญิงไม่ได้ มันวิ่งไล่จิกไก่เจ้าอาวาสก็ แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยทำให้มันต้องเกิดเป็นไก่ เพราะเมื่อก่อนนี้พอเจอผู้หญิงมาป้อป้อป้อเนี่ย ป้อไปป้อมา เลยต้องไปเกิดเป็นไก่แจ้ มันมีเหตุมาทั้งนั้นมีเหตุ ที่จะเกิดเป็นไก่แจ้ เป็นไก่ชนเป็นสุนัขเป็นแมว อะไรเนี่ย ก็ กบนะกบที่มาร้องอบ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 นะมันมีเหตุมาเหมือนกันเครียด ร้องแอบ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 เนี่ยมีเหตุมาแล้วกันทำไมมาร้องอย่างนั้น มีเหตุมา